Hello students สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่ชีตโอเน็ตกับ KrooAu อีกแล้วนะคะวันนี้ยังคงเป็นข้อสอบอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ วันนี้เราจะไปที่ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ ค่ะ เด็กๆเขียนนะคะ เขียนข้อลงกระดาษนะคะ ลงสมุดวิชาครูก็ได้ค่ะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ แล้วลองไปทดลองเลือกคำตอบกันดูนะคะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เรายังคงอยู่ที่เรื่องของบทสนทนา ถามตอบสั้นๆ ง่ายๆนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ at school ที่โรงเรียนค่ะ มีคนสองคนคุยกันมาดูคำศัพท์แล้ว ไม่น่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราควรจะต้องแปล น่าจะเป็นชื่อคนนะคะ ใครก็ไม่รู้ค่ะ แต่ไม่ต้องพยายามไปอ่านให้มันออกนะคะ อย่าไปเสียเวลาตรงนั้นนะคะ เด็กๆ คนที่หนึ่งพูดว่าอะไรไม่รู้ข้อความหายไป คนที่สองพูดว่า no way ไม่มีทาง I'm not good at numbers ฉันไม่เก่ง numbers คำว่า good at แปลว่าเก่งนะคะ numbers ก็คือเรื่องของตัวเลข ฉันไม่เก่งตัวเลข I like Thai language ฉันชอบภาษาไทยนะ อืม เอาละค่ะ คนที่หนึ่งจะพูดว่าอะไรนะ มีอยู่สี่คำถามด้วยกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟัง choice ทีละ choice กันค่ะ choice ที่หนึ่ง Do you like Thai เธอชอบไทยหรือเปล่า วิชาภาษาไทยหรือเปล่า choice ที่สอง Do you like English คุณชอบวิชาภาษาอังกฤษหรือเปล่า choice ที่สาม Is P E your favorite subject วิชา พี อี เป็นวิชาที่ชื่นชอบของเธอหรือเปล่า คำว่า พี อี เนี่ยคือวิชา Physical Education วิชาสุขภละศึกษาอะไรของหนูนั่นนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ choice สี่ Is math your favorite subject วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ชื่นชอบของเธอหรือเปล่า เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบก่อนนะคะ หยุดค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะ คำตอบคือ choice สี่ค่ะ Is math your favorite subject วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เธอเธอชื่นชอบหรือเปล่า คนที่สองก็เลยตอบว่า no way ไม่มีทาง I'm not good at numbers ฉันไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลย I like Thai language ฉันชอบวิชาภาษาไทย ข้อที่ สามสิบสอง ค่ะ Students are making a decision about the colors to add to a picture นักเรียนนะคะกำลังทำการ decision ก็คือทำการตัดสินใจ about colors เกี่ยวกับเรื่องสีค่ะ to add to a picture เพื่อที่จะเพิ่มเข้าไปในภาพ นักเรียนคนที่หนึ่งพูดว่า I think we should use red here ฉันคิดว่าพวกเราควรจะใช้สีแดงตรงนี้นะ นี่คือความคิดของคนที่หนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นคนที่สอง เด็กๆควรจะตอบว่าอะไร ตั้งใจฟัง choice ให้ดีนะคะ choice ที่หนึ่งค่ะ That's a good idea มันเป็นความคิดที่ดีมาก Red makes it perfect สีแดงจะทำให้มัน perfect มากเลย สมบูรณ์แบบมากเลย choice สองค่ะ This is not good มันไม่ค่อยดีเลยนะ We are choosing red color พวกเราเนี่ย น่าจะควรจะเลือกสีแดงนะคะ มันไม่ดีหรอกนะ พวกเราควรจะเลือกสีแดง choice สามค่ะ You're right คุณพูดถูกนะ Red makes the picture look bad สีแดงเนี่ยทำให้ภาพดูแย่ คำว่า bad ก็คือไม่ดี แย่นะคะ choice สี่ค่ะ I don't agree with you ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณเลย Red color looks great ฉันว่าสีแดงดีกว่านะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปเลือกคำตอบนะคะ หยุดคลิปวิดีโอค่ะ เลือกลงสมุดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันค่ะ คำตอบคือ That's a good idea. Red makes it perfect. เป็นความคิดที่ดีมากเลย สีแดงเนี่ยทำให้มัน perfect เลยนะภาพนี้นะคะ ถูกบ้างไหมคะเด็กๆ ข้อที่ สามสิบสาม ค่ะ Students have bought fish เด็กๆเนี่ยเขาไปซื้อปลามาค่ะ To put in the new pond at school เพื่อที่เขาจะเอาไปปล่อยค่ะ put แปลว่าวาง อันนี้จะแปลว่าปล่อยก็ได้นะคะ ปล่อยที่ไหนคะ new pond pond แปลว่าสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำนะคะ ไปปล่อยที่บ่อน้ำใหม่ at school ที่โรงเรียนค่ะ คนแรกนักเรียนคนแรกพูดว่า I'm so excited ฉันตื่นเต้นมากๆเลยนะเนี่ย What should I do with the fish? ฉันควรจะทำอะไรกับปลาพวกนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะ คนที่สองตอบว่า first please อันดับแรกนะทำอย่างนี้นะ ทำอะไรคะเป็นอันดับแรก ไปฟัง choice กันค่ะ choice ที่หนึ่งค่ะ dry the fish dry ก็แปลว่าทำให้แห้ง ทำปลาให้แห้งก่อนนะ dry the fish choice สอง open the bag เปิดถุงก่อนนะ choice สาม play on the grass ไปเล่นที่สนามหญ้าก่อน choice สี่บอกว่า swim in the pond ไปว่ายน้ำในสระก่อน เด็กๆเลือกเลยค่ะ เลือกตามมารยาทที่ดีทางสังคมนะคะ ไม่เลือกตามใจตัวเองนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกค่ะ อ่าเดี๋ยวไปดูเฉลยกันนะคะ หลายๆคนอยากจะเลือกคำว่า swim in the pond ใช่ไหมคะ อยากไปว่ายน้ำก่อนใช่ไหม ไม่ถูกนะคะเด็กๆ จะปล่อยปลาก็ต้องเปิดถุงค่ะ ช้อยที่เหมาะสมที่สุดก็คือต้องเปิดถุงก่อนนะคะ แล้วถึงจะปล่อยปลาได้ค่ะ คำตอบคือช้อยสองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ สามสิบสี่ นะคะ on the phone on the phone ก็คือเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์ เป็นเหตุการณ์ในโทรศัพท์นะคะ มีคนสองคนคุยกันค่ะ อ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ คนแรกพูดว่า hello สวัสดี แล้วก็ข้อความหายไป คนที่สองตอบว่า yes speaking ใช่ค่ะ กำลังพูด อ๋อ ขอโทษค่ะ เขาเป็นคนชื่อว่า Smith เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เด็กๆจะแปลว่าใช่ค่ะ ใช่ครับก็ได้ในข้อสอบ เพราะว่าไม่มีใครมารู้กับหนูลูกนะคะ yes speaking กำลังพูดนะคะ เรามาดูซิว่าคนถามคนที่เขาโทรไปเนี่ย เขาจะพูดว่าอะไร choice หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ choice หนึ่งพูดว่า is that Mister Smith นั่นคุณสมิธหรือเปล่า อ่า บังเอิญชื่อโดนตรงกันซะด้วยนะคะ choice สองค่ะ Who am I talking to ใครที่ฉันกำลังคุยด้วย choice สามค่ะ Is that เอ บี ซี Company ที่นั่นใช่บริษัท เอ บี ซี ใช่ไหม choice สี่ค่ะ Who are you talking to คุณกำลังคุยกับใครอ่ะ สวัสดี คุณกำลังคุยกับใคร พร้อมแล้วเด็กๆ หยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบนะคะ หยุดค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบคือ choice หนึ่งค่ะ Is that Mister Smith นั่นคุณสมิธหรือเปล่า คุณสมิธก็เลยตอบว่า yes speaking ใช่ กำลังพูดอยู่นะคะ จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ย สามารถเป็นไปได้ทั้ง choice สามด้วยนะ Is that เอ บี ซี Company นั่นบริษัท เอ บี ซี หรือเปล่า จะเป็น choice สามก็ได้ ก็ต่อเมื่อตรงเนี้ยเป็นเกี่ยวกับอะไรคำศัพท์อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับบริษัท เอ บี ซี ถูกไหมคะ แต่บังเอิญตรงนี้เป็นชื่อของคุณสมิธค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ควรจะถามว่า is that Mister Smith นั่นคุณสมิธหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ตอบ choice หนึ่งนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ บทสนทนาระหว่างคนสองคน คนที่หนึ่งพูดว่า What do you think about street food in Thailand? คุณคิดยังไงเกี่ยวกับ street food ก็คือพวกอาหาร อาหารข้างถนนหรือไม่ก็อาหารที่เขาจัดงานเป็นถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดิน in Thailand คุณคิดยังไงเกี่ยวกับ street food ในประเทศไทย อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่า มาดู choice กันนะคะ choice ที่หนึ่งค่ะ I like it ฉันชอบมันนะ It's delicious มันอร่อย choice สองค่ะ I think the traffic is bad ฉันคิดว่าการจราจรแย่มากเลย choice สามค่ะ I see it ฉันเคยเห็น ฉันเห็นมันแล้วนะ Thailand is hot ประเทศไทยเนี่ยร้อน choice สี่ค่ะ Thai people are friendly คนไทยเนี่ยเป็นมิตรมากเลยนะ คือจิตใจดีมากเลยนะคะ เด็กๆเลือก choice ไหนกันเอ่ย พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบค่ะ อ่ามาเฉลยกันเลยนะคะ เขาพูดถึงเรื่องอาหาร เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือ choice หนึ่งค่ะ I like it. It's delicious. ฉันชอบมันนะ มันอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถามถึงอาหารก็ต้องตอบอาหารค่ะเด็กๆ ข้อที่ สามสิบหก ค่ะ at home เกิดขึ้นที่บ้านนะคะ มีคนสองคนคุยกัน ไม่ได้บอกเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร คนที่หนึ่งพูดว่า I'm going to the market. ฉันจะไปตลาดนะ market ก็คือตลาดค่ะ คนที่สองบอกว่า bring the umbrella with you. Umbrella ก็คือร่มค่ะ เอาร่มไปด้วยนะ แล้วก็ข้อความหายไปค่ะ จะพูดอะไรตบท้ายอีกทีนึง หลังจากที่บอกว่าให้เอาร่มไปด้วย choice ที่หนึ่งค่ะ You need to buy it. คุณจำเป็นต้องซื้อมัน choice สองค่ะ It's going to rain. ฝนกำลังจะตก choice สาม The weather is nice. อากาศดีมากเลย choice สี่ค่ะ The market is over there. ตลาดอยู่ตรงนู้นนะ เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบนะคะ หยุดค่ะ อ่า มาเฉลยกันค่ะ ทำไมถึงต้องเอาร่มไปด้วยก็เพราะว่า it's going to rain ฝนมันกำลังจะมาแล้วนะ ฝนกำลังจะตกแล้วนะ เพราะฉะนั้นพกร่มไปด้วยนะคะ จะได้ไม่เปียกฝน ข้อที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ชื่อคนนี้แหละ นี่ บทสนทนามีคนสองคนคุยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชื่อของคนแรกด้วยอ่ะคนแรก is wearing a new dress คนแรกเนี่ยกำลังสวม new dress dress ก็หมายถึงชุดกระโปรง ชุดที่เป็นเสื้อต่อกับกระโปรงเลยนะคะ new ก็คือชุดใหม่ค่ะ คนแรกเนี่ยเขาสวมชุดกระโปรงชุดใหม่ เขาก็เลยพูดว่า Do you like my dress? คุณชอบชุดของฉันไหม ชุดที่ฉันใส่อยู่เนี่ยคุณชอบไหม คนที่สองจะตอบว่าอย่างไร อ่ะ ไปดู ไปดู choice กันนะคะ ว่ามีอะไรให้เลือกกันบ้าง choice หนึ่งค่ะ Yes, you do. อืม ใช่ คุณชอบ Yes, you do. ใช่ คุณชอบ choice สองค่ะ I wear your skirt. เนี่ย ฉันใส่กระโปรงคุณอยู่นะ choice สาม You like my shirt. คุณชอบเสื้อฉันไหม choice สี่ It's too short, I think. คำว่า too แปลว่าเอ่อเกินไปนะคะ ถ้าคำว่า too เนี่ยอยู่หลังคำคุณศัพท์ต่างๆ มันจะแปลว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมันเกินไป เช่น too red แดงเกินไป too beautiful สวยเกินไป too black มันดำเกินไป อันนี้เขาใช้คำว่า too short แปลว่าสั้นเกินไป It's too short, I think. ฉันคิดว่ามันสั้นเกินไปนะนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบก่อนเลยค่ะ อ่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบคืออันนี้ค่ะถูกค่ะ It's too short I think ฉันคิดว่ามันสั้นเกินไปนะคะ ส่วนช้อยอื่นไม่เกี่ยวเลยนะคะ ไม่ใช่เลย ไม่สัมพันธ์ไม่สอดคล้องกันนะคะเอาละค่ะ ข้อที่ สามสิบแปด นะคะ at a restaurant ที่ร้านอาหารค่ะ มีคนที่หนึ่งคุยกันนะคะ คนที่สอง คนที่หนึ่งพูดว่า I will have fried rice ฉันอยากจะกินข้าวผัดอ่ะ ฉันจะสั่งข้าวผัดนะคะ What about you คนที่สอง ชื่อนี้ตรงกับคนที่สองพอดีเลยนะคะ แล้วเธอล่ะคนที่สอง เธอจะกินอะไร คนที่สองพูดว่า I would like to have ฉันอยากจะกินอันนี้นะ อืม but แต่ว่า they don't have it here แต่ว่ามันไม่มีที่นี่เลยแหละนะคะ คนที่สองพูดว่า right ถูกต้องแล้ว They serve only Thai food เพราะว่าที่เนี่ยเขาเสิร์ฟแต่อาหารไทยนะ นั่นแสดงว่าคำตอบจะต้องไม่ใช่อาหารไทยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง choice กันนะคะ choice ที่หนึ่งค่ะ choice ที่หนึ่งนะคะ grilled pork หมูย่าง choice ที่สอง spicy roast chicken ไก่ย่างเผ็ดๆ choice สาม rice and steamed fish ข้าวแล้วก็ปลานึ่ง choice สี่ a hamburger and salad เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบนะคะ หยุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะว่าคำตอบไหนที่ไม่ใช่อาหารไทย นี่ค่ะคำตอบที่สี่นะคะ a hamburger and salad ค่ะ ข้อที่ สามสิบเก้า นะคะ Doe and George Doe คือคนแรกเนี่ยนะคะ ส่วน George ก็คือคนที่สองตรงนี้นะคะ ถ้าอ่านไม่ออกก็ใช้วิชาจี้จุดของวัดเส้าหลินเอาค่ะ คนที่หนึ่งและคนที่สอง have been running for about an hour คนที่หนึ่งและคนที่สองเนี่ยเขากำลังเขาวิ่งได้มาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ an hour เนี่ยหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ คนที่หนึ่งก็เลยพูดว่า I'm very tired ฉันเหนื่อยมากเลยตอนนี้นะคะ My legs hurt so much ขาของฉันเนี่ยมันปวดมันเมื่อยมันเจ็บหมดแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้านักเรียนเป็นคนที่สองนักเรียนควรจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไร choice ที่หนึ่งนะคะ you can run faster คุณสามารถวิ่งได้เร็วกว่านี้นะ choice ที่สอง let's go to bed late งั้นคืนนี้ก็เข้านอนดึกหน่อยละกัน choice สามค่ะ let's take a break over there เราไปเบรกไปพักกันตรงนู้นไหม choice ที่สี่ค่ะ you must eat a lot of fast food คุณควรทานอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะๆนะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกค่ะ มาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ คำตอบคือ choice สามค่ะ Let's take a break over there เดี๋ยวเราไปพักตรงนู้นกันก่อนนะ ถูกไหมคะเด็กๆ ข้อที่ สี่สิบ ค่ะ at school ที่โรงเรียนนะคะ A foreigner คำว่า foreigner หมายถึงชาวต่างชาติ A foreigner is looking for someone มีชาวต่างชาติเข้ามาในโรงเรียนค่ะ แล้วก็มองหาใครสักคนหนึ่ง ถ้านักเรียนไปเจอชาวต่างชาติจะพูดกับเขาว่าอย่างไร แล้วเขาตอบนักเรียนว่า Yes, I would like to see Miss Nancy ฉันอยากจะมาพบคุณแนนซี่อ่ะ นักเรียนก็เลยตอบเข้าไปอีกว่า Oh, this way please อ๋อ ทางนี้ค่ะ She's in her office เธออยู่ในสำนักงาน อยู่ในห้องทำงาน เอาละค่ะเด็กๆ ถ้านักเรียนเป็นนักเรียนคนนั้นนะคะ นักเรียนจะพูดกับชาวต่างชาติว่าอะไร ไปฟังประโยคแรกกันเลยค่ะ Can I help you? ขอฉันช่วยคุณได้ไหม หรือว่าฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง ช้อยสองค่ะ Can you help me? คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม ช้อยสามค่ะ Are you Miss Nancy? คุณคือ Miss Nancy หรือเปล่าคะ ช้อยสี่ค่ะ Do you want to see me? คุณมาพบฉันหรือเปล่าคะ เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะว่าเด็กๆจะเป็น Miss Nancy หรือเปล่า คำตอบคือช้อยหนึ่งค่ะ Can I help you? ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างไหมนะคะ ไปบอกเขาว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม แล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ ใช่ ช่วยได้ ผมมาหาคุณแนนซี่ครับ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็บอก อ๋อ คุณแนนซี่เหรอคะ ทางนี้ค่ะ เขาอยู่ที่ห้องทำงานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สี่สิบข้อแล้วนะคะ ทำกันถูกกี่ข้อเอ่ย ถ้ายังไม่ถูกไม่ชอบใจนะคะ ย้อนคลิปวิดีโอกลับไปฝึกใหม่นะคะเด็กๆ ขอให้ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบจริงๆนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกฝนวันละ สิบ ข้อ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  คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องจำข้อสอบได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในห้องสอบได้จริงๆด้วยนะคะ เด็กๆ ทำย้ำซ้ำทวนบ่อยๆ ถึงแม้จะเป็นอันเดิมก็ทำไปเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัว กลัวอย่างเดียวค่ะ กลัวไม่ขยันนะคะ เด็กๆ สู้ๆ เราจะต้องรอดไปด้วยกันค่ะ วันนี้ KrooAu ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย